กราบสวัสดีครับท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน <coughs> ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง มวยเด็ด ส.บุญตานะครับโดยพบกับผม ขวัญ ส.บุญตาเช่นเคยนะครับ วันนี้เป็นเช้าวันเสาร์ที่ ยี่สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ เดี๋ยวผมจะมาชี้มวยชอบหลังชั่ง พร้อมกับน้ำหนักที่มาแล้วก็ชี้ที่เด็ด ตามสไตล์ของขวัญ ส.บุญตาแบบที่ไม่มีใครเหมือนและไม่เหมือนใครมีแน่นอนครับผมนะเป็นเอกลักษณ์ของผมบุคลิกของผมครับ ไม่ลอกเลียนแบบใครแน่นอนครับผมนะ หากท่านใดเข้ามารับชมแล้วก็อย่าลืมนะครับผมกดติดตามไว้ เพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับแล้วก็กดถูกใจ กดแชร์ออกไป เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ผมขวัญ ส.บุญตาได้ไปสืบเสาะเจาะลึก หาข้อมูล มาวิเคราะห์วิจารณ์ให้ท่านได้รับชมรับฟังอีกต่อไปนะครับ เพื่อเป็นแนวทาง เพิ่มทางเลือกเพิ่มความมั่นใจ ให้กับท่านผู้เข้ามารับชมรับฟังนะครับชี้มวยชอบก่อนชกแน่นอนครับผม ผมก็ไม่ใช่เทวดา ที่จะไปรู้การล่วงหน้าขนาดนั้น นักวิเคราะห์วิจารณ์ต่างๆนานาเซียนขาใหญ่ๆก็ไม่รู้ล่วงหน้าครับนะ เราก็วิเคราะห์วิจารณ์ตามทรงมวยเชิงมวยตามอาวุธมวยตามเนื้อตัวรูปร่างที่เห็น แล้วก็ความน่าจะเป็นของเกมนะครับ อาจจะมีแพ้ชนะกันได้อยู่แล้วครับผมนะยิ่งบรรยากาศการเล่นการเชียร์ต้องบอกว่าหูมันน่าสะพรึงกลัวมากๆนะครับนะ แต่ให้ตายถ้าบรรยากาศไม่เอามันก็ชนะยากครับมวยทุกวันนี้ปฏิเสธไม่ได้จริงๆว่ามันชกกันต่อยกันเพื่อให้เซียนดันราคาไปรับชัยชนะนะครับฉะนั้นวิธีการเอาตัวรอดที่ดีที่สุดก็คือเข้าตัวถูกต้องออกตัวบังทุนทุกครั้งนะครับอย่ายอมไม่เสียทุนแต่งกินได้สองทางนั่นก็คือหน้าที่ที่เราต้องทำครับรักจะอยู่วงการนี้ต้องเอาตัวรอดให้ได้นะครับนะเพราะว่าเม็ดเงินมันมหาศาลขึ้น ต่างคนต่างชิงไหวชิงพริบเพื่อจะทำให้ตัวเองได้เปรียบในเชิงพนันนั้นนะครับนะอย่าไปวัดใจสิ่งต่างๆนะครับผมไม่เคยไปโทษเซียนขาใหญ่ๆที่เขาสร้างบรรยากาศต่างๆนานา ผมชอบสิอีกมันทำให้เราเล่นง่ายนะครับเอาเงินเข้าครัวง่ายครับนะไม่ต้องไปดราม่าอะไรกับเขามากมายเงินอยู่ในกระเป๋าเราก็ถือว่าใช้ได้แล้วนะครับนะ ส่วนเขาจะชูมือใครก็เป็นเกมกีฬาไปแต่เงินต้องอยู่ในกระเป๋าเราเพราะว่าเราไปหาเงินไปเล่นเอาเงิน ไม่ได้ไปเล่นเอาสนุกสนานถ้าชอบไปเล่นสนุกสนานไปเล่นอย่างอื่น นะครับครอบครัวจะได้ไม่เครียดลูกเมียจะได้ไม่เครียดนะครับ นะ ชัดเจนตรงประเด็นนะครับ วันนี้ ขวัญ ส.บุญตาไม่ได้มาคนเดียวเช่นเคยนะครับผมมาพร้อมกับผู้ใหญ่ใจดีเป็นพักยกหนึ่งหนึ่งแปดนะครับผมเป็นเว็บที่ดี เว็บที่มั่นคงเบิกถอน รวดเร็วว่องไวดีนะครับผมพักยกหนึ่งหนึ่งแปด สมัครเริ่มต้นที่หนึ่งร้อยบาทแอดมินเขาจะคอยบริการท่านอย่างดีเยี่ยมเลยนะครับ ไม่ใช่ว่าเล่นได้แต่ตอนมวยพักยกหรอกครับ ต้นยกกลางยกปลายยกออกตัวได้ตลอดแน่นอนครับผมขวัญ ส.บุญตาเข้าไปสัมผัสมาแล้วนะครับระบบการเงินต้องบอกว่าหู รวดเร็วว่องไวดีมากนะครับผมพักยกหนึ่งหนึ่งแปด ขวัญ ส.บุญตาต้องกราบขอบพระคุณท่านนะครับผมว่ากันที่ มวยชอบหลังชั่ง พร้อมกับน้ำหนักที่มา แล้วก็ชี้ที่เด็ดตามสไตล์ของขวัญ ส.บุญตานะครับแบบที่ไม่มีใครเหมือนไม่เหมือนใครมีครับนะ เป็นเอกลักษณ์ของของผมบุคลิกของผมชัดเจนนะครับประจำช่องสามอ้อมน้อยประจำวันเสาร์ที่ยี่สิบสามกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับรอบนี้เป็นรอบจัดของคุณวิชาญจันทรวิสูตรหรือพี่แม็กจันดีนะครับเสี่ยแม็กจันดีเป็นผู้จัดนะครับ คู่ที่หนึ่งเจ้าการิม พี เค แสนชัยมวยไทยยิมหนึ่งร้อยกับหนึ่งปอนด์จะพบกับซุปเปอร์แบงค์สอสุขสมนะครับ เมื่อเช้าเนี่ยเจ้าการิมมันก็มาหนึ่งร้อยกับหนึ่งปอนด์พอดีเวทพิกัดนะครับส่วนเจ้าซุปเปอร์แบงค์มันมา หนึ่งร้อยหนึ่งจุดสอง ก็ลดไป ศูนย์จุดสอง ถือว่าน้ำหนักสวยครับนะ ลด ศูนย์จุดสอง นี่เดินไปไอทีเดียวก็ผ่านแล้ว รูปร่างเนื้อตัวเมื่อเช้าเนี่ย ผมมองว่าเจ้าการิมเนี่ยมันจะลอยกว่านิดนึงได้ลอยกว่านิดนึง นะครับนะ ดูว่าลอยกว่านิดนึงแหละนะครับ แล้วก็ ไอ้ทรงมวยอะไรนะผมชี้ไปหมดแล้วครับนะ วันนี้จะมาลงมวยชอบหลังช่างแล้วก็ชี้ที่เด็ดนะครับก็เพื่อเป็นแนวทางนั่นแหละครับนะเพิ่มทางเลือกเพิ่มความมั่นใจนั่นแหละครับบางท่านก็มาดราม่าผมเก่งหลังเกมนี่นั่น บรรยากาศมวยมันเล่นแต่ตัวเดียว ผมก็ไม่สามารถไปควบคุมบรรยากาศสดๆได้ครับต้องเอาตัวรอดให้ได้ครับนะ ชี้ไปแล้วผมก็ไม่ควบคุมไม่ได้หรอกครับว่าขาใหญ่ๆอย่าหอบเงินไปเล่นตรงข้ามผมที่ผมชี้ไปเป็นล้านๆนะครับถ้าไม่รู้บรรยากาศมาเข้ากลุ่มผมอย่ามาดราม่าหลังเกมมันหาเงินครอบครัวไม่ได้ครับกลุ่มฟรีผมครับ ไอ ดี ไลน์ผม เค ไอ จี เค เก้าเก้าห้าห้า ย้ำ เค ไอ จี เค เก้าเก้าห้าห้า ผมบอกรายละเอียดบรรยากาศละเอียดยิบแน่นอนครับผมนะ เก่งหลังเกมไม่มีประโยชน์ครับมันหาเงินครอบครัวไม่ได้ครับนะ พูดได้สามวันสามคืนก็ผมก็พูดได้พูดได้ดีด้วยเกมมันเห็นไปแล้ว เอาเกมก่อนเกมนี่แหละนะครับเจ้าการิม กับเจ้าซุปเปอร์แบงค์ ผมมองว่ารูปร่างเนื้อตัวเมื่อเช้าเนี่ยเจ้ากาลิมก็ดูได้ลอยกว่านิดนึงนะครับแล้วที่สำคัญเนี่ยมวยคู่นี้มันอัดกันมาล่าสุดเนี่ยที่ช่องสามเนี่ยดราม่าหลังเกมก็มีให้เห็นนะครับรอบที่แล้วดราม่านิดหน่อย แต่ผมมองแล้วว่าที่ดราม่านั้นน่ะมันเกิดจากอะไรแล้วผมก็มองว่าค่ายมวยระดับเสี่ยแขก พี เค มีแต่ซุปเปอร์สตาร์เลยค่ายมวยเบอร์ต้นรายการที่ซ้อมดีมาก เขาคงมองเห็นเหมือนผมแล้วแหละว่าดราม่าตรงไหนคือวันนั้นน่ะ น้องมันอ่ะ ไม่ค่อยออกอาวุธไม่ค่อยขยันปลายๆแต่ต้นๆนี่โหดูดีมากเลยเจ้ากาลิม เพราะผมมองว่ากาลิมนี่วงนอกมันดีกว่าเจ้าซุปเปอร์แบงค์แน่นอนเพราะมันดูลอยกว่าแล้วในเนี่ย วันนี้ขอให้มีลูกขวางหน้าแล้วก็เสียบแล้วก็โต้ขวางหน้าที่สำคัญวันนั้นน่ะเจ้ากาลิมเนี่ยซ้อมค่ายใหญ่มันดูได้เปรียบมันมันมันตัวใหญ่กว่ามีลูกหักลูกกระชากเจ้าซุปเปอร์แบงค์ก็ล้มกลิ้งล้มหงายนะครับวันนั้นน่ะจริงๆมันก็ชูได้หมดแหละ แต่วันนี้ไม่ใช่วันนั้น ในเมื่อมีเหตุผลรองรับขนาดนี้เจ้ากาลิมพีเคแสนชัยนี่มันมีเหลี่ยมตัว ซ้อมค่ายใหญ่วันนี้คงแก้ไขมาแล้วคงขวางหน้าไว้แล้วก็แทงเข่าสู้เลยนะครับแล้วก็มีลูกกระชากล้มต้องมีลูกนี้ครับนะ คงพลิกไปมาอีกครั้งหนึ่งแต่ ผมก็ชี้แบบแข็งโป๊ก เป็นมวยเด็ดประจำช่องสามอ้อมน้อยของวันเสาร์นี้ไปที่เจ้ากาลิม พีเคแสนชัยมวยไทยยิมเลยนะครับ ชี้แบบแข็งโป๊กไปที่กาลิมพีเคแสนชัยมวยไทยยิมเป็นมวยเด็ดประจำช่องสามวันนี้นะครับด้วยเหตุผลที่ว่า วันนั้น มันมีดราม่านิดๆช่วงหลังเกมเพราะว่าเจ้ากาลิม ช่วงปลายๆมันไม่ค่อยขยันออกอาวุธวันนี้ แค่ขวางหน้าไว้ก็มองเห็นตัวชนะแล้วครับขวางหน้าแล้วก็เสียบไว้แล้วก็หักล้ม เพราะวงนอกผมมองว่ากาลิมดีกว่าแน่มวยอย่างนี้ยังไงก็เป็นต่อก่อน เป็นต่อหลายหนึ่งให้เราแต่งกินอยู่แล้วไม่ต้องมาดราม่าผมหลังเกมครับถ้ามวยต่อติดห้าสี่สามสองมวยเป็นต่อห้าหนึ่งแปดหนึ่งไม่แต่งกินไม่มีเทวดาคนไหนช่วยท่านได้ ผมอยากให้แพ้ทุกตัวเลยมวยต่อติดห้าสี่สามสองเป็นต่อแปดหนึ่งสิบหนึ่งเนี่ยผมจะได้หอบเงินเข้าบ้านได้นะครับ ชัดเจนตรงประเด็นนะครับผมแล้วก็วันนี้น้ำหนักมวยมาช้ามากนะครับอาจจะมีมวยลดนานด้วยก็เป็นได้แต่ว่าผมว่า เขาคงไปดูมวยวันกันดึกเมื่อคืนนี้มันเป็นแมตช์นัดยิ่งใหญ่เขา ก็ไม่เป็นไรครับไปดูมวยวันเขามาแล้วก็ไปศึกษาเขาหน่อยนะครับมวยไทยห้ายกเรา ทำไมเขาถ่ายทอดได้เกินกว่าหนึ่งร้อยเก้าสิบประเทศทั่วโลก มาจัดในประเทศไทยเมื่อวานนี้มวยวันลุมพินีทำไมเขากระหึ่มขนาดนั้นเพราะว่าจริงใจโปร่งใสเปิดเผยนะครับ มวยมาเกินห้าปอนด์เขาบอกมาเกินห้าปอนด์นะ ไม่ได้มีเขียนกระดานให้สวยหรูแบบมาพอดีหรอกมวยมาขาดเขาบอกมาขาดนะมวยไม่ดี ตรวจร่างกายแล้วถอนทิ้ง นี่คือความเป็นมืออาชีพเขาก็เลยกระแสเขาเลยไปไกลจริงๆมวยไทยนี่โหมีมาแต่บรรพบุรุษ แต่มันขาดความโปร่งใสนะครับ ชัดเจนตรงประเด็นนะครับคู่ที่สองขุนศึกเอิร์ธอขนเมืองอันนี้สอสมหมายเลยนะครับนะในเครือของสอสมหมายหนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์จะพบกับเจ้ามนัสชัยยอดยุทธมวยไทยอันนี้ไปซุ่มซ้อมที่สิงห์มาวินนะครับเจ้ามนัสนะครับชื่อเดิมมันมนัสชัยสอโชคมีชัยนะครับนะเป็นวันนี้เป็นเจ้ามนัสยอดยุทธมวยไทย รูปร่างเนื้อตัวเมื่อเช้าเนี่ยมันก็ ดูว่ามาดีทั้งคู่นะครับนะ เจ้าขุนศึกเอิร์ธเนี่ยเขาเขียนกระดานว่ามามันร้อยสิบห้า รายละเอียดได้มาแค่นั้นแต่ผมมองว่าต้องมีมวยลดน้ำหนักเยอะไม่งั้น ไม่งั้นมัน ไม่กระดานเรียบร้อยเกือบแปดโมงขณะที่ผมวิเคราะห์วิจารณ์ในแปดโมงสิบนาทีตรงเป๊ะนะครับผมก็ไม่เห็นเลทเปิดนะครับถ้าไม่เห็นก็จะไม่เดาสุ่มพูดออกไปนะครับนะ ส่วนเจ้ามนัสชัยมันมา หนึ่งร้อยสิบสี่จุดหก เอ๊ะ นี่มวยมันมาขาด ศูนย์จุดสี่ มวยน้ำหนักขาดผมไม่เคยชอบเลยนะครับ นะ คู่นี้ก็ไปเลยครับนะที่ผมชี้ส่งไว้ผมชอบไปที่คุณศึกเอิร์ธออกขอนเมืองเลยนะครับชอบไปที่เจ้าคุณศึกเอิร์ธออกขอนเมืองนะครับ เพราะว่าความสม่ำเสมอกว่านี่แหละนะครับเข่าต่อเข่า หน้าเสือไม่มียอมหรอกสอสมหมายกับสิงห์มาวินเนี่ยไม่ยอมกันหรอกเข่าต่อเข่ามวยที่ต่อยประจำประจำสม่ำเสมอกว่ามันต้องดีกว่าเพราะมวยนานๆต่อยทีมันต้องมียุบมีย่นให้เห็นอยู่แล้วนะครับ ค่ายใหญ่เหมือนกันนะครับไม่ยอมหรอกเรื่องหน้าเสือ คู่ที่สามป้องกันแชมป์ของช่องสามอ้อมน้อยหนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์นะครับ เจ้าของแชมป์ก็คือเจ้าฮวนกอร์ดอน พี เค แสนชัยมวยไทยยิมอันนี้เป็นมวยนักมวยฝรั่งนะครับนะเป็นชาวฝรั่งนะครับ จะพบกับสิงห์โดมทองนกยีนลาดกระบังนะครับ รูปร่างเนื้อตัวต้องว่าหู มาดีทั้งคู่ครับคู่นี้เห็นเนื้อตัวเมื่อเช้ามาดีมากเลยเจ้าฮวนกอร์ดอนกับเจ้าสิงห์โดมทองต้องว่ามาดีมากเลยแบบยอดเยี่ยมเลย เมื่อเช้านี้เจ้าฮวนกอร์ดอนมา หนึ่งร้อยยี่สิบห้าจุดแปด เอ๊ะ นี่มันขาดไป ศูนย์จุดสอง นะครับเนี่ย ค่าใหญ่นะครับ พี เค เบอร์ต้นๆเลยทำมวยมาขาด ส่วนเจ้า สิงห์โดมทองนี้มา หนึ่งร้อยยี่สิบห้าจุดหก เอ้า มันนัดกันมาขาดเลยนะครับคู่นี้ เจ้าสิงห์โดมทองนี่มาขาด ศูนย์จุดสี่ เจ้าฮวนกอดอนนี่มาขาด ศูนย์จุดสอง นะครับน้ำหนักเมื่อเช้าแต่รูปร่างเนื้อตัวโอ้โหดูดีมากนะครับนะชัดเจน แปดโมงสิบนาทีของเช้านี้ ผมยังไม่เห็นเลทเปิดนะครับนะ คู่นี้ต้องบอกว่า ต้องเล่นเป็นสองขยักแบบชัดเจนจริงๆเล่นเป็นสองขยักเลยนะครับนะเพราะต้นๆเจ้าฮวนกอดอนเนี่ย มันมีหมัดศอกที่อันตรายถือว่าจอมน็อกเอาท์เลยก็ได้ อาจจะมีเสียวมีวูบมีว่าลองเล่นฮวนกอดอนไปก่อนนะครับ คู่นี้นะครับ ถ้า มันไม่พลิกเราก็กินเต็มอยู่แล้วแต่ผมชอบไปที่เจ้าสิงห์โดมทองนกยินลาดกระบังนะครับนะแต่ขึ้นไปต้องลองเล่นฮวนกอดอนก่อนผ่านสองยก เราค่อยยกมาเล่นที่สิงห์โดมทองก็ได้ก็ทันการอยู่นะครับ เพราะว่าผมชอบที่ฝีมือมวยอาวุธมวยทางมวยทรงมวย นะครับ ชัดเจนตรงไปนะครับนะต้องเล่นที่ฮวนกอดอนไปก่อนแล้วก็ ผ่านทั้งสองยกกลางๆอันสามก็ได้ครับเราก็ดูส่งก่อนดูทรงกันก่อนครับไปเล่นมวยไปเอาเงินครับ กอดอกนั่งดูก่อนเข้าจังหวะโป๊ะเดียวแล้วแต่งตัวกินได้เลยนั่นคือยอดเซียนไม่ใช่ว่าขึ้นไปแล้วโหอยากร้องเล่นจังเลยอยากร้องต่ออยากร้องรองจังเลยอันนั้นมันอยากไปเล่น นะครับมันไม่ได้อยากไปเอาเงิน เราไปเล่นเอาเงินนะครับนะ นั่งกอดอกดูก่อนใจเย็นๆตึบเข้าไปทีเดียวแล้วออกตัวกินได้เลยนั่งดูเลยทีนี้ใครจะชนะเรื่องเขานะครับเล่นไปสองขยักนะครับลองเล่นฮวนกอดอนก่อนยกหนึ่งสอง ผ่านสองยกกลางๆอันสามเนี่ยเราค่อยเอาไปเล่นที่โดมทองนกยีนและกระบังผมชอบที่โดมทองนะครับ อาวุธมวยทรงมวยทางมวยนี่แหละที่ผมชอบนะครับคู่ที่สี่ของรายการ เจ้าอเล็กยอดยุทธมวยไทยอันนี้ก็ซ้อมที่สิงห์มาวินนะครับเจ้าฝรั่งน้อยหนึ่งร้อยกับหนึ่งปอนด์จะพบกับสมานน้อยบูลสุราช หรือเจ้าสมานน้อยเพชรภูมิมวยไทยอ่ะอันนี้ผม เคยเห็นแล้วนะครับถ้าเป็นเจ้าสมานน้อยเพชรภูมิมวยไทยนี่นะครับเมื่อเช้านี่เจ้าอเล็กมันมา หนึ่งร้อยสองจุดสาม ก็ลดเป็น หนึ่งจุดสาม ปอนด์นะครับส่วนเจ้าสมานน้อยนี้มันมาหนึ่งร้อยสองก็ลดเป็นหนึ่งปอนด์นะครับนะ ก็ถือว่าน้ำหนักมาสวยครับนะลดปอนด์กว่าๆแล้วอากาศวันนี้ก็ค่อนข้างจะดีนะครับนะ ก็จะลดง่ายอยู่นะครับ คู่นี้ต้องบอกว่าเจ้าสมานน้อยเนี่ย ผมเคยเห็นแล้วทีเนี้ย ถ้าเป็นสมานน้อยบุญสุราชผมไม่รู้จักถ้าเป็นสมานน้อยเพชรภูมิมวยไทยผมเคยเห็นแล้ว มันก็เป็นมวยขวา เตะต่อยพอได้ครับมันจะออกมวยทรงมวยเข่านั่นแหละแต่ว่าทรงเจ้าสมานน้อยนี่เห็นหมัดศอกไม่ได้เลยป้องกันไม่เป็นครับบูบวาบบูบวาบบูบวาบเลยโดนหมัดศอกไม่ได้นะครับนะพอดีมันเข้าทางเจ้าฝรั่งน้อยอเล็กเนี่ยครบเครื่องมากเลยสู้มากขยันมากเลยนะครับ มันมีหมัดมีศอกที่ต่อยเป็น มวยฝรั่งต่อยมวยไทยมันต่อยหมัดต่อยศอกเป็นพื้นเพเดิมอยู่แล้ว คงจะเจ้าสมานน้อยโดนเข้าไปคงจะวูบวาบวูบวาบเรรวนทั้งเกมนะครับก็คงจะพลิกไปพลิกมาตามสไตล์คู่สุดท้ายครับนะ พลิกแพ้ราคาแพงๆแปลกๆด้วยนะครับแต่ผมก็ชอบไปที่เจ้าอเล็กยอดยุทธมวยไทยนะครับชอบไปที่ฝรั่งน้อยอเล็กยอดยุทธมวยไทยนะครับเดี๋ยววันนี้ทวนให้อีกนะครับนะ คู่ที่หนึ่ง ชี้แบบแข็งป๊อกเป็นมวยเด็ดประจำสัปดาห์นี้ไปที่เจ้ากาลิมพีเคแสนชัยมวยไทยยิมนะครับ คู่ที่สอง ชอบไปที่คุณสุขเอิร์ธออกขนเมืองนะครับ คู่ที่สามเล่นเป็นสองขยักขึ้นไปลองเล่นเจ้าฮวนกอดอนก่อน แล้วผ่านสองยกค่อยยกผ่านสองยกค่อยเอามาเล่นที่สิงห์โดมทอง นกยีและกระบังผมชอบที่สิงห์โดมทองไปๆนะครับต้นต้นเสียวแน่นอนครับนะ คู่ที่สี่ของรายการชอบที่เจ้าฝรั่งน้อยอเล็กยอดยุทธมวยไทยนะครับเพราะว่าคู่ชกโดนหมัดโดนศอกไม่ได้วูบวาบวูบวาบตลอดแน่นอนนะครับผม ครบถ้วนดีนะครับผมหากผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยนะครับกราบขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับขอบคุณครับ